ครับเราจะมาลองคูโบต้า วี หนึ่งสี่ศูนย์ห้า นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับไม่ต้องล้างเลยสภาพสวยๆ เดิมๆเลยนะครับนี่ยังมีดินมีอะไรล้างมานี่เขียวปึ๊ด ดูข้างๆเสื้อเลยครับนี่ น็อตเนิร์ดยังไม่มีสนิมเลยโอ้โหตัวนี้สวยมากครับสภาพเดิมเลยครับนี่นางฟ้าเลยนะตัวนี้ เราก็จะผ่านน้ำให้ทุกตัวนะครับ น้ำน้ำแน่นๆอ่าน้ำมันเชื้อเพลิงก็ไหลลงนะ ไม่ต้องใช้ติ๊กนะครับเอาไว้บนนิดเดียวก็ติดเร่งได้ปกติเลย ไปฟังเสียง โอ้โห อ่า ปล่อยควันไม่ไหลเลยครับ เอาเลยเดี๋ยวดูเวลาเครื่องขึ้นสักหน่อยเร่งเออฟังขึ้นเลยครับ ฟังเยอะไป เอา อ่ะเวลาเร่งให้ดูสักหน่อย อ่า โอ้ตัวนี้ดูดีครับ รถดีด้วยโอ้โหแจ๋วเลยครับ มันไม่มีกระเด็น เอาเหล็กวัดเลยท่อระบายขึ้นมาท่อระบายมาดูหน่อย อ่า ยอดครับเร่งไม่มีสะดุด อ่า เออดูท่อระบายอีกทีนึง ไม่มีดังไม่มีไอไม่หลวมนะครับแจ๋ว เออ รุ่นนี้จะมีขาดับตรงนี้นะครับเวลานี้ก็ดับตรงนี้ได้เลยแล้วก็สวิตช์เอาไว้ต่อดับอย่างเดียวนะครับติดเครื่องไม่ต้องต่อไฟนะครับ